สินสอดลูกชายแม่เท่าใดน้อจ้าสิแต่งเอาดอกหว้าย้านบ่ทันคนอื่นบ้านรถ
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา test บอท flex ส่งได้ ไม่ bug ให้ดูนะครับ ก็เรามา test เล่นเฉยๆนะ ก็เราไปดูคำสั่งแรกกันเลย คำสั่งแรกของผมก็จะเป็น PRO 1นะครับ เอาเฮ้ยเน็ตผมช้านิดนึงนะ นี่นะครับไปแล้ว ตรงนี้เราก็สามารถแบบใส่คำได้หมดนะ ใส่รูปภาพได้หมดนะตรงเนี้ย ก็ มันแบบสามารถส่งไปได้กี่กลุ่มก็ได้นะครับ ไม่บั๊ก นะ ก็เราไปดูคำสั่งต่อไปเลยนะ เอา เดี๋ยวผมช้านิดนึงนะทุกคน นี่นะครับ ก็ไปเรียบร้อยนะครับ ก็พวกนี้เราก็แบบสามารถ กดลิงก์กดรูปภาพได้หมดนะ ใส่รูปได้อะไรได้หมดนะ เดี๋ยวเราจะไปเร็วๆเลยแล้วกันนะPRO 4เลยแล้วกันนะ ก็ เอาเน็ตผมช้านิดนึงนะทุกคน โอเคนะทุกคนรอสักแป๊บ นี่นะครับ ก็ ไปเรียบร้อยนะครับ เราไปดูอันที่5กันเลยนะ อันที่5โอเคนะทุกคน โทรศัพท์ผมมัน แหลกนิดหน่อยอ่ะ มันแบบ นี่นะทุกคนไปแล้วอันที่5ก็ต่อไปอันที่6กันเลยนะ รอแป๊บหนึ่งนะทุกคน นี่นะครับ พวกนี้มันก็แบบ พอเราสั่งจากอีกห้องนึงอ่ะ มันก็จะไปให้เลยนะครับ ส่งได้กี่กลุ่มก็ไม่บั๊กนะครับ อันนี้ เขียน ต่อไปอันที่6กันเลยนะ PRO 7 อันนี้มันเป็นแบบ ตัวคำสั่งของผมเองนะ ที่แบบเอาไว้ดูอะไรเงี้ยว่าเราแบบ มี คำสั่งตัวไหนบ้างอะไรเงี้ย PRO 8 เลยแล้วกัน นี่นะครับ ก็อันที่ 8 ของผมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันที่ 8 อันที่ 7 ก็ต่อไปอันที่ 9 นะครับ นี่นะครับ อันที่ 9 ของผมก็จะประมาณนี้นะ ต่อไปอันที่ 10 นะครับ นี่นะครับ อันที่ 10 ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เคลียร์นะ ผมก็มา test ให้ดูประมาณนี้เลยกันนะเคลียร์ก็ไปก่อนแล้วกันนะ บ๊ายบายจุ๊บ